กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ครับของรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงสังคมออนไลน์ครับบก.รายจุดสมบัติบุญงามอนงค์อยู่กับพวกเราแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบก.ครับก็ตอนนี้ข่าวในโซเชียลมีเดียรู้สึกจะแรงนะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกจะข่าวเยอะแยะเลย
โอ้โหเรียกว่าแต่ว่ามีเรื่องเด่นๆอยู่หลายเรื่อง
เรื่องเด่นๆ
นะครับแต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาตเปิดภาพด้วยภาพที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างจะ เป็นข่าวการเมืองแต่ว่าเป็นข่าวการเมืองระหว่างประเทศแล้วก็ค่อนข้างดรา
ครับ
ครับ
ม่ามากๆนะครับเป็น
เป็นจดหมายรักเหรอครับ
แหมถ้าบอกว่าเป็นจดหมายรักผมก็ต้องบอกว่าเป็นรักคุดนะครับ
รักคุด
อ๋อ
ส่งไปแล้วอีกคนไม่ยอมอ่าน
รักคุด ไม่ยอมออกมาไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับ
เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนว่านี่เหตุการณ์ก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอันนี้กลุ่มคปท.เข้าไปนี่คุณอุทัยยอดมณีนะ
ครับ
ครับ
ครับไปที่สถานทูตหลายสถานทูตด้วยกันนะครับมีจีนอังกฤษ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาอันนี้
ครับ
เป็นภาพที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
ครับ
ตั้งใจจะไปยื่นหนังสือ
เกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าทางสถานทูตไม่ยอมออกมารับ
ไม่ยอมออกมารับ
นี่ขนาดพาคนไปเยอะขนาดนี้ไม่ออกมารับฮะ
เข้าไปเลยเข้าไปสิ
ไม่เข้า
เขามีนาวิกโยธินอยู่
เขาไม่เข้าแต่ว่าเขาจะยืนนอกแล้วก็ชวนขอให้ออกมารับปรากฏ
เข้าไปเลยฮะ
ครับ
ว่าไม่ออกมารับอาจารย์
อืม
พอไม่ออกมารับปุ๊บเนี่ยก็ดูจากใบหน้าคุณอุทัยก็เกิดอาการว่าถ้าไม่รับเราก็ฉีกจดหมาย
ครับ
ฉีกทิ้งเลย
ทิ้ง
อ้าวฉีกทำไมล่ะ
เลย
เป็นการ
เขามีตู้รับจดหมายอยู่ จริงๆใส่ตู้ก็ได้ มีตู้อยู่ฮะ
อาจารย์ฉลาดจังเลย
เออหรืออีเมลอะไรงูสมัยนี้มันทันสมัยใครก็ส่งจดหมายกันบ้างไม่รับก็ส่งทางนี้ไป
ไม่อีเมลต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีระบบกรองเป็นพวก junk mail
อ่า
เมลขยะเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นี่
อ๋อ ไม่เป็นไรอันนี้แบบเขียนแต่แล้วก็หยอดใส่ตู้รับรองเลยถึงทูตคริสตี้เลย
อืมผมสนับสนุนอีกทีนะครับกระโดดเข้าไปเลยครับปีนเข้าไปเลย
อันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้
เดี๋ยว อาจารย์สองท่านรู้สึกว่าจะ hardcore มากเลยไม
ไม่ใช่ผมไม่แค่อยาก่หยอดตู้
เดี๋ยว คือสัญลักษณ์เขาคือเขาต้องมีแบบตัวแทนของมีหน้าตาฝรั่งฝรั่งหน่อยผมทองทอง
ครับ
ออกมารับหนังสือถือว่าเป็นการให้เกียรติ
อ่า ใช่ใช่
อ๋อ
การที่ไม่ออกมารับเนี่ยก็ถือว่าคุณอุทัยถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงดูจากใบหน้าก่อนนะครับbody language นะครับภาษาใบหน้าเนี่ยเราเห็นว่าแบบ
อืมอืม
ฉีกจดหมายรัก
เดี๋ยวเพิ่มแสงหน่อยมันมืด
นะ
มองไม่เห็นนะฮะ
อ๋อครับเห็นชัดเจนอาจารย์
เหรอ
ครับ
ก็แบบสีหน้าแบบแสดงความไม่พอใจนะครับแล้วก็ฉี
อ๋อ ครับ เนี่ยเพิ่มนะ
กกระดาษฉีกหนังสือ
ก็ยังมืดอยู่ดีนะผมว่าต้องใส่แสงเข้าไปมากกว่านี้หน่อยนะ
ฉี ก
อาจารย์ดูซัมซุงมาผมดูโซนี่มันชัดกว่าครับ
มองไม่เห็นนะ อ๋อโอเค
อาจารย์ดูจอนี้สิครับแหม
นะอันนี้ชัดกว่า โอเค
นั่นแหละครับเห็นไหมเห็นสีหน้านะอาจารย์สีหน้าแววตากล้ามเนื้อที่บริเวณใบหน้านี้แบบตึงแข็งตึงแสดงว่าอยู่ในอารมณ์ที่งอน
ผมไม่เห็น ครับ
ครับ
ในถ้าเป็นผม นี่เป็นภาพงอนจดหมายคุดจดหมายรักคุด
สมัยคุดจน
รักคุด
ครับ
แต่ขอโทษนะ
นะครับ ฮะ
ผมดูทีวีนะหลายช่องเขาชัดเจน
ว่า
มีนี่เลย ฝรั่งตัวเบ้งเลยตัวใหญ่กว่าอาจารย์เอกชัยเท่าหนึ่งอ่ะ
โอ้โห
ใช่ใช่ไม่
จริงๆแล้ว
อันนั้นเปรตแล้วจ้ะ
ไม่ใช่ตัวใหญ่มากอ่ะตัววันอาจารย์เอกชัยก็ได้อ่ะ
ฮะ โอเค
ปึ๊กเลยแล้วก็ ไม่ได้ผอมไม่ได้หุ่น slender นะหุ่นล่ำบึกก็ยืนอยู่ข้างหน้าสถานทูตอ่ะ
โอเคแล้วไง
อ๋อ
รอเขาเดินเข้าไป
อ๋อ
อ๋อ
รอเขาเดินเข้าไปเลยนะเข้ามาเมื่อไหร่เขาจะจัดการได้เลย
อย่าอาจารย์อย่าไปเชียร์อย่าไปเชียร์น้องเขายังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ
อ๋อเหรอเป็นนักศึกษาเหรอ
นักศึกษาอยู่ครับนะให้เขามีโอกาสแล้วทีนี้ก็มีการเขาเรียกอะไรนะมีการ
โอ้ครับครับ
ครับ
พูดถึงอนาคตว่า
อ่า
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นรัฐบาลแบบเป็นนักการเมืองเป็น
อืม
ระบบพรรคการเมืองนักเงินแบบเขาเรียกว่าอะไรนะทุนนิยมสามัญ
อืม
ว่าเป็นตัวแทนทุนนิยม
ไปด่าเขาอีก
แล้วก็บอกว่า
แล้วเขาจะมารับจดหมายไหมเนี่ย
แล้วก็สหรัฐอเมริกาเป็นทุนนิยมสามัญเหมือนกันคราวหน้าเนี่ยจะเอาเทพีสันติภาพเนี่ยใส่โลงมาที่สถานทูตอเมริกา
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วจริงๆเนี่ยต้องไปให้รัฐบาลฝรั่งเศสทวง
ฮะ เพราะว่าอะไร
เพราะว่า อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพเนี่ยนะเสรีภาพนะ
ที่ตั้งอยู่ที่นิวยอร์กใช่ไหม
จริงๆแล้วทำโดยคนฝรั่งเศสมอบให้เป็นของขวัญอเมริกาครบรอบ
ใช่ใช่
150 ปีหรือ100 ปีอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
ครับ
นะคนทำเนี่ยก็คือเลอบูเล่
ครับ
แล้วเชื่อไหม
อืม
มีอนุสาวรีย์อันเนี้ย อันเล็กๆที่เป็นต้นแบบนะก่อนจะขยายส่วนแล้วส่งมาอเมริกานะอยู่ที่ปารีส
อ๋อครับ อ๋อ
เหมือนเดะแต่ผมไปดูมาแล้ว
อ๋อ
โอ้ครับ
เลอบูเล่เป็นคนทำเลอบูเล่เป็นสถาปนิกใหญ่เลย
เลบูเล่
ดังนั้นถ้าจะใส่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยลงไปนี่ใส่อนุสาวรีย์
ครับ
เทพี
เสรีภาพ
เสรีภาพเทพีแห่งเสรีภาพ้
เสรีภาพไปลงไปนี่ต องไปเจรจากับฝรั่งเศสด้วย
ครับ บางคนก็เรียกผิดนะเรียกเทพีสันติภาพบ้างอะไรไม่ใช่
อ่า
เสรีภาพ
เสรีภาพครับ
ไอ้ที่ถือคบเพลิงอย่างนี้นะ ภาพต่อไปอาจารย์
ครับ
ตันแทน
โอ้โหอันนี้ไม่บรรยาย
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
อันนี้โหดเลยมั้งเนี่ย
ผมขออนุญาต อันนี้เป็นการถอดเทป การให้สัมภาษณ์ของนายยืนนินล่า
ยืมนินล่านะครับ
ยืมนินล่านะครับเหยื่อผู้ถูกอะไรนะถ่วงน้ำ
ครับ
นะครับจับ
จับมัดมือมัดเท้า
ไขว้หลัง แล้วถ่วงน้ำ
แล้วโดดแล้วทิ้งลงไปในน้ำทั้งที่คุณยืมว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ว่ารอดมาได้
อืม
โชคดีที่น้ำมันเค็ม
ครับ
มันเลยลอยตัวได้ตามหลัก
อ๋อ
เขาเรียกว่าความถ่วงจำเพาะเนี่ยของน้ำเนี่ยมันความหนาแน่นสูง
ครับ
น้ำเค็มใช่ไหม
ครับ
เผอิญว่าน้ำคงเค็มมากนะ
ครับ
อืม
คนว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยพอตะเกียกตะกายแล้วไปเกาะอะไรได้
หรือนะแต่ว่านี่เป็นการถอดคำให้สัมภาษณ์ว่าคุณยืมเนี่ย
ครับ โชคชะตา ครับ
ถูกกาดกปปสควบคุมตัวแล้วไปทิ้งน้ำใช่ไหมแล้ว
ครับ
พูดอย่างนี้เลย
ในระหว่างที่มีการสอบสวนกันถูกซ้อมแล้วได้มีโอกาสเขาอันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะคุณยืมนะเขาพูดบอกว่าเขาได้คุยกับคุณอิสระสมชัย
ครับ
ซึ่งเป็นแกนนำกปสคนหนึ่งเป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ครับ
และเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคง
พัฒนาสังคมใช่
ซึ่งต้องเป็นกระทรวงที่มีความเมตตากรุณามากเนี่ยคุณปวีณาเนี่ยเห็นชัดเลยนะเขาต้อง
ของมนุษย์
ใช่
เมตตามากๆเลยนะ
ครับอันนี้ดูบทสนทนานะเขาบอกว่าเนี่ยผมขอชีวิตครั้งสุดท้ายได้ไหมครับได้มีการขอชีวิตกับคุณอิสระสมอันนี้เขาพูดนะไม่ใช่ผมพูดนะ
ไปดูในคลิปได้ไปดูในคลิปอันนี้คลิปว่อนทั่วเน็ตแล้ว
เดี๋ยวบอกไว้ก่อนอย่าไปยุ่งกับผมนะ ครับวันนี้คุณอิสระสมชัยเนี่ยเขาว่าคุณยืมว่า เขาตอบกลับมาว่าไม่ต้องยกไม่ได้ ต้องโยนแม่น้ำไม่เจ้าพระยาก็ไอ้เข้กินเท่านั้น
อืม
อันนี้เป็นคำให้การ ให้สัมภาษณ์ของนายยืมนิลล่า
ครับเป็นคำให้การด้วยครับ
เหยื่อผู้อันนี้จะจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ว่าคนนายยืมนี่พูดสัมภาษณ์ออกทีวีไปดูคลิปได้มีนักข่าวหลายสำนักแล้ววันนี้ว่อนในโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนี้เป็นคำคมนะครับว่าอยากจะไปอยู่เจ้าพระยาหรือว่าอยากจะไปอยู่ในท้องไอ้เข้
ครับ ครับ จริงๆไม่ให้ทั้งสองอย่างเลย
ฮะ
ไปให้บางปะกงเฉยเลย
ใช่
ไม่เจ้าพระยาด้วยไปทิ้งบางปะกง
แม่น้ำเจ้าพระยา
ทิ้งเจ้าพระยาอาจจะทิ้งยากหน่อย
ไม่ลงบางปะกงไป มันก็ไม่ไปเจ้าพระยาใช่ไหมมันไป
ไม่ไป
ไม่ใช่เรื่อง
คนละที่กันใช่ไหมมันลงทะเลเลย
ไปทะเลเลยครับครับ
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่มากในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ต่อไป
นะครับแล้วก็อาจารย์ทำไมเราไม่เชิญคุณอิสระสมชัยมาสัมภาษณ์บ้างหรือส่งนักข่าวไปสัมภาษณ์คุณอิสระ สมชัย
โฟนอินมาก็ได้นะโฟนอินมาก็ได้
นะสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์
ภาพต่อไปภาพต่อไปครับ
โทรศัพท์เข้ามาก็ได้ครับตอนนี้ยังมีเวลาเหลือครับเชิญเลยครับ
ไม่ต้องยกกำลังคนมานะ
โอ้อันนี้ภาพอะไรครับเนี่ย
โทรอย่างเดียวโทรอย่างเดียว
ครับ
สวยๆงั้นเลย
อย่างนี้เป็นภาพที่เมื่อวานนี้สินะที่เขามีกิจกรรมที่กระทรวงพลังงาน
อ๋อ
ครับ
ไปยึดคืนเขาจะไปยึดคืนกระทรวงพลังงาน
โอ้ อันนี้กลุ่มผู้ยึดคืนนะครับโอเค
กลุ่มผู้ยึดคืนนะครับตอนนี้เนี่ย
ทำไมก็ต้องแต่งชุดอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
ชุดอย่างนี้ก็ได้ชุดวันพีซเลยนะ
วันพีซ บอกอธิบายหน่อยครับ
ผมอธิบายไม่ได้ผมต้องการเอาภาพนี้มาอภิปรายให้อาจารย์ทั้งสองท่านในฐานะผู้ทรงคุณช่วยให้ความเห็นกับภาพนี้หน่อยว่าอาจารย์คิดว่ามันมีความเห็นคือผมมีทัศนะอยู่เรื่องนึงแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าผมคิดถูกหรือเปล่า
อืม
คือผมสงสัยว่าทำไมต้องแต่งชุดนี้ หนึ่งเป็นโอท็อปไหมเป็นกลุ่มโอท็อปหรือเปล่า
ไม่ใช่
อาจารย์ว่าไม่ใช่นะครับแล้วเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ไม่ใช่ อืม
นะครับหรือว่า
ส่วนใหญ่ก็อายุกำลังดี
โอ้โหใช่สเปคอาจารย์เลยนะเนี่ย
เปล่า
ไม่ใช่
อีก50อีก40 ปี100ประมาณนั้นอ่ะ
โอเค
ครับ
ครับอันนี้ก็ นี่ผมยังไม่เข้าใจเลยอาจารย์เข้าใจว่ายังไง
ไม่เข้าใจนี่ผมเข้าใจผมว่านะเป็นชุดประหยัดพลังงาน
อาจารย์เข้าใจ
อ๋อเออใช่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 
ชุดอย่างเงี้ยไม่ต้องเปิดแอร์
ไม่ต้องเปิดแอร์โอเคเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
ประหยัด
เข้าแล้วใช่ไหม
เข้าแล้วครับเข้า
เข้ากันแล้วนะ
ครับ
ครับ
เข้าแก๊ปแล้วหรือว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นการเขาเรียกอะไรสร้างสีสันหรือเปล่าทำให้มันดูน่าสนใจ
เออก็จริงก็จริงก็ดีครับก็ดี
คือ ถ้าแต่งตัวธรรมดาห้อยนกหวีดมันจะเป็นข่าวได้ยังไง
แต่เมื่อวานเนี้ยโหฮือฮากันทั้งโซเชียลมีเดียและก็ทีวีโทรทัศน์คนตาถลนกันหมดเลย
อ๋อ
ภาพอะไร
เพราะคุณกลัด
กระ คือใคร
ไม่คุณกั้ง ในเรื่องสามีตีตาแกแต่งทูพีซ
ไม่รู้ อ๋อ อ๋อ
แกบอกกับทูพีซของแกเนี่ยมีแค่ตุ้มหูกับรองเท้า
อ๋อ อ๋อโอ้
โอ้เห็นไหม
เป็นบทสนทนาใน
บทสนทนาในโทรทัศน์เลย
ละครละครนะ
อาจารย์จะมีเวลาดูละคร
บางทีคนที่บ้านเขาดูก็เลยต้องดูตามไปนะจะหลับก็หลับไม่ได้ตกใจตื่นเลยในคำนี้ทูพีซเนี่ย
โอ้โห ชะ เหรอ
อ๋อตุ้มหูกับ
มีต้มหูกับ
รองเท้า
รองเท้าโอ้ครับ
จริงๆมันก็ตกใจมากอ่ะ
ผมจินตนาการไปไกล
โอเค ครับ
ไปไกล
เลยครับ ครับอันนี้ภาพต่อไปเป็นภาพ3เหตุการณ์
ครับเช็ด
อืมโอ้
อันแรกนะครับก็เป็นภาพที่มีชายคนหนึ่ง
ครับ
อันนี้ไปเที่ยวพัฒมคนนี้ถูกทำร้ายที่สยาม
อืมโหดมาก
ไปวันวาเลนไทน์ด้วยนะ ไปเที่ยวกับแฟนไปเที่ยว
ไม่โดนทำร้ายเพราะอันแรกโดนทำร้ายเพราะใส่เสื้อสีแดง
ถูกอันนี้เขาให้สัมภาษณ์เลยนะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
ครับ
อืม
ในสยามตอนขาเข้าก็ไม่มีอะไรแต่ขาออกมาถูกบล็อกถูกจับแล้วก็ถูกซ้อม
ครับ อืม
เพราะ
โหดมาก
ใส่เสื้อสีแดงแค่นั้นน่ะเหรอ
ไม่รู้ด้วยสาเหตุใด คือมีการแบบตรวจสอบตรวจอะไรกันนะครับแล้วก็ถูกซ้อมอันนี้ไปแจ้งความเมียเขาท้องด้วย
โอ้ ต้องใส่คำว่า OMG Oh my God
นะครับอันที่สองก็เป็นเหตุการณ์ท
นะครับ ลุงป้าหนีตาย
ี
ป๊อปค่อร์นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
1 กุมภา
ปืนนี่เหตุการณ์ป๊อปคอร์นนี่น่าดูหน้า
1 กุมภา 57ครับ
เมื่อวานผมไปเยี่ยมมาแล้ว
คนเนี้ยเหรอ
คุณลุงที่เขาโดนยิงแล้วก็เดินไม่ได้อ่ะอาแกวอ่ะนะน่าสงสารมากเลยพูดจาอะไรไม่ได้ละ
อ๋อโอเค อัมพาต เหรอ
เป็นอัมพาตนี่ครับ
นอน นะไม่ได้เลยแล้วก็มีลูกหรือหลานลูกมานั่งเฝ้าอยู่คนหนึ่ง
อืม อืม
ก็เมื่อวานก็พาผู้ใจบุญไปบริจาค
ครับ
ช่วยเหลือเงินสดแล้วก็ปัจจัยอื่นๆแล้วก็รวมทั้ง กระเช้าอะไรเงี้ยนะครับก็ช่วยได้แค่นี้ก็คิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาคงจะช่วยกันอยู่ครับ
ครับ
ครับภาพต่อไปครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่ไอทีสแควร์ภาพที่3ก็ยามโดน
ครับ
ครับ
ซ้อมหวังฆ่าอำพรางคดีเดชบุญทำให้แม่ที่ป่วยรอดตายปาฏิหาริย์
ครับ
ครับ
นะครับก็เป็นนายยืมนินล่า
ในยืมนินล่า
อันนี้เขาก็พระ
ครับเขามีน้องสาวฝาแฝดผมเล่าให้ฟังยัง
เห็นละ
น้องสาวฝาแฝดก็หน้าคล้ายๆแต่ในยืมก็หน้าดำเขียวบวมทั้งตัวน่ะ
เหมือนไหม ก็ยังไม่นั่นดู
ยังไม่รู้เหมือนแบบแต่ว่าคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ผมชอบตอนที่อาจารย์สัมภาษณ์เขาบอกว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยแกตากระตุกใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยปกติผมไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะแต่ว่าเวลาเขาพูดขึ้นมาคือเขาบอกมีเซนส์แบบฝาแฝดมีเซนส์อะไรเงี้ย
กระตุกทั้งวันเลย ครับ ใช่ทุกวันนี้นะในยืมเนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของน้องสาวฝาแฝดนี่แหละ
อืม
เลี้ยงหลานอีกสองคน
มีตังก็มาให้ไปทำงานก็มาให้น้องสาว
ครับ
ก็เรียกเป็นคู่แฝดที่เขารักกันมากๆเลยอันนี้อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทำไมคนไทยเราไม่รักกันแบบเนี้ย รักกันช่วยกันอะไรผิดอะไรหน่อยก็ไม่ต้องว่ากันชมกันอย่างเดียวนะใช้ปิยวาจา
ครับ
มันจะดีขึ้นว่าประเทศมันก็ดีขึ้นนะ
ครับ
ครับ
ครับแต่ว่าอย่างนี้ไม่ค่อยไหวนะครับ
อันนี้
อันนี้ก็ไม่เขาบอกไม่นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์นะครับ
นี่ท่านอดีตรองผู้ว่าพี่อีฟทยาทิพย์สุวรรณ
อ๋ออันนี้ก็ใส่ชุดเสื้ออะไรเนี่ยมนุษย์กบอ่ะ
นะครับ นามสกุลเดิมศรีวิกร
เสื้ออะไรเนี่ย
นี่เสื้อโอเคเสื้อไม่รู้แต่ว่านี่เป็นระหว่างการปราศัยเมื่อวานนี้ในโซเชียล
ไม่รู้
อืมอืมครับ
เน็ตเวิร์ก ตอนดึกนะครับก็คุณทยาทิพย์สุวรรณเนี่ยที่มีกรณีว่าไปเธอกับสามีไปเป่านกหวีดไล่คุณหญิงพจมาน
ครับ
อืม
ที่ห้างดังแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้ขึ้นแถลงการณ์
ห้างของเขาด้วยครับ
อืมอืม
ใน Facebook
อืม
ว่าจะยุติ
อ๋อ
กิจกรรมการเคลื่อนไหวทางการเมืองของตนเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบ
อ๋อ อ๋อ
จากการที่มีคนไปแจกป๊อปคอร์น
อืมไปยิงที่บ้านที่เขาใหญ่
นะครับที่บ้านคุณแม่ที่เขาใหญ่แล้วก็ถูกข่มขู่สารพัดแล้วก็เธอก็บอกว่าเพื่อไม่ให้คนรอบข้างครอบครัวและคนรอบข้างนั้น ต้อง ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเธอจึงประกาศหน้า Facebook ว่าจะหยุดกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางการเมือง ผมคิดว่าเรื่องนี้มีหลายประเด็นด้วยกัน
ครับ
นะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าการไปเป่านกหวีดเนี่ย ของไล่คุณหญิงพจมานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่นี่เรื่องที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองไอ้คนที่ไปเอาคืนเขาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ถูกอีกอ่ะ
นะครับถูกหรือไม่
อืม
อืม
ทำได้ไหมมีสิทธิความชอบธรรมไหม
ครับ
อืมไม่ได้ครับ
นะครับอันที่สามก็คือการผมไม่รู้เรียกว่าอะไรการแสดงความรับผิดชอบหรือพยายามที่จะแก้ปัญหานี้โดยการยุติบทบาททางการเมืองแบบไหน อะไรสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าจริงๆควรจะออกมาขอโทษ
ไม่ผมคิดว่าไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องเลย
ถ้าคนเราเชื่อในอุดมการณ์ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก
อืม
ก็ต้องทำต่อไป อย่าให้เขาเรียกว่าโดนขู่ปั๊บหยุดโดนขู่ปั๊บหยุดไม่ต้องนะครับทำต่อไปครับถ้าเรามั่นใจว่าถูกแต่ถ้าเราคิดเริ่มคิดได้ว่านี่มันผิดนะอันนี้ควรต้องสังเคราะห์วิเคราะห์แยกแยะให้ได้
อืม
อืม
แล้วเราคิดว่าที่เราทำมันไม่ถูกนะก็ต้องหยุด ใช่ไหมต้องหยุดไม่งั้นมันไปได้ไงอ่ะ
จริงๆจริงๆ
ใช่ไหม
ผมคาดหวังคืออย่างนี้ผมมีความ
ถ้าถูกขู่กันแล้วเราหยุดกันหมดเนี่ยคนที่คิดทำความดีต้องหยุดทุกครั้งเหรอ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดไม่ดีเราก็คิดว่าเรามีไม่ดีนะเราจะหยุดก็ว่ากันไป ครับไม่ใช่เพราะว่าเรากลัว
อืม ผม
ถ้าเรากลัวแล้วหยุดมันจะไม่ใช่มนุษย์
คือผมเห็นว่าจริงๆแล้วคุณก็เชื่อใจคุณชยาเนี่ย
ทยาทยาครับ
พยา
จริงๆจริงๆไม่ต้องหยุดเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ได้นะ
ครับ
เพียงแต่ว่าหยุดพฤติกรรม
ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
การไปคุกคามคนอื่น
ใช่ใช่
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยการขอโทษ
อืม
แล้วบอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกผมคิดว่าสิ่งนี้ดีกว่าการประกาศว่ายุติกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางการ
ก็ตอนนี้ผมก็จะยุติเหมือนกัน
ยุติอะไร
ยุติการที่จะไปว่าใครแรงๆก็ไม่ว่าเราจะชมอย่างเดียว จะชมให้
ครับ
ปิยวาจานะเดี๋ยวผมกับอาจารย์เอกชัยจะคอยตรวจสอบดูภาพ
อายกันไปเลย ครับ
อ้าวภาพต่อไปครับ
ต่อไป อันนี้เป็นภาพที่มีการอภิปรายกัน
ครับ
ว่าคุณถาวรเนี่ยจะไปยื่นศาลนะหนึ่งก็คือจะไปจับกลุ่มคุณเฉลิม
ผมไม่เข้าใจ หนึ่งไปจับเฉลิม
หนึ่งจับเฉลิมก่อนเพราะว่า เขาอ้างว่าคุณเฉลิมเนี่ยขัดอำนาจศาล
อ๋อ
แพ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ ในกรณีที่ไปในประเทศคุณสาธิตเซกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับนักธุรกิจชาวอินเดียที่เป็นมาเป็นแกนนำกปปส.ที่สีลม
อืม ครับ
ครับ
อืม
นะครับ ผมนี่พอดีผมรีบมากเช้านี้แต่ว่าผมอ่านไม่เคยเจอนะครับตอนที่ทางศาลแพ่งเนี่ยได้มีการบอกไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มีข้อนี้ไม่มี
ไม่มีบอกห้าม
คุณถาวรขอแต่ศาลไม่ได้ให้ครับกรณีในประเทศหรือว่าห้ามไม่ให้แกนนำออกนอกประเทศไม่ได้ให้ครับ
อ๋อ ครับอ่ะก็ว่ากันไปแหละนะเนรเทศคุณสาธิตไม่ได้ถูกเนรเทศกลับประเทศตัวเอง
อ่าใช่ใช่
ไม่กลับไปอินเดียไม่ได้เนรเทศนะ
ครับ
ในประเทศสิจ้ะ
ก็คำพูดเนรเทศจริงๆแล้วก็เรียกว่าเพิกถอนการมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย
ครับ
อ๋อภาษากฎหมาย
ภาษากฎหมายไม่ได้ใช้ว่าเนรเทศมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นภาพสุดท้ายนะครับของสังคมออนไลน์วันนี้นะครับวันนี้เราก็ได้สาระและเนื้อหามากพอสมควรนะบก.ครับวันนี้ก็ขอบคุณบก.รายจุดอาจารย์เอกชัยและก็ทีมงานนะครับเราวันนี้เวลาของเราหมดแล้วสวัสดีครับ
ใช่ถูกต้อง ครับ ไป